สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกับคณิตศาสตร์ บายครูกัฟนะครับ เรายังอยู่ในบทที่สามนะครับเพิ่งขึ้นมาได้หนึ่งเรื่องนะครับ ดี แอล ที วี นะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนผ่าน ดี แอล ที วี หรือเรียนผ่านทีวีนะครับโดยตรงนะครับ on air เรื่องวันนี้จะ เรียนไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าครูกัฟในเนื้อหา on demand ใน YouTube เนี่ยครูกัฟจะแยกออกเป็นสอง สอง สอง สองคลิปนะครับเมื่อวันจันทร์กับวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และเข้าใจง่ายขึ้นนะครับแต่วันนี้นะครับเป็นการเพิ่มเมื่อวันจันทร์กับวันอังคารแค่นิดเดียวนะครับเมื่อวันจันทร์กับวันอังคาร เราเรียนเรื่องของการทำให้เศษส่วนนั้นเป็นจำนวน ทศนิยมถูกไหมครับแล้วก็ทำให้ทศนิยมนั้นกลับมาเป็นเศษส่วน ทบทวนกันนิดนึงนะครับถ้า เศษส่วนเป็นส่วนสิบ ทศนิยมกี่ตำแหน่งลูกส่วนสิบมีศูนย์หนึ่งตัวทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ส่วนหนึ่งร้อย มีศูนย์สองตัว สองตำแหน่งทศนิยมนะและถ้าส่วน หนึ่งพัน มีศูนย์สามตัวคือทศนิยมสามตำแหน่งถูกไหมครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อ เราสามารถทำให้ตัวส่วนนั้นเป็นส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันได้แล้วเราก็สามารถทำให้ทำไมครับ เศษส่วนนั้นเขียนเป็นรูปของทศนิยมได้ เช่นเช่นเดียวกันเมื่อเราทำ แบบนี้ได้เมื่อเจอทศนิยมที่เป็นหนึ่งตำแหน่งเราก็รู้ทันทีว่าถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งมันคือส่วนเศษส่วนหนึ่งร้อยขอโทษครับหนึ่งตำแหน่งส่วนสิบถ้าเป็น ทศนิยมสองตำแหน่งคือส่วนหนึ่งร้อยถ้าทศนิยมสามตำแหน่งคือส่วน หนึ่งพัน ทริคเทคนิคที่ครูกัฟให้พวกเราไว้ พวกเราโรงเรียนโรงเรียนนอกได้ไปคือถ้าพูดว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแสดงว่ามีศูนย์หนึ่งตัว อ่าถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแสดงว่ามีศูนย์สองตัวถ้ามีทศนิยมสามตำแหน่งแสดงว่ามีศูนย์สามตัว ครูถ้าอย่างนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งเราก็ทำได้ดิใช่ครับใช้ทริคตรงนี้ สามตำแหน่งมีศูนย์สามตัวเติมเลขหนึ่งไปด้วยนะโอ้โหเตเห็นศูนย์สามตัวจำทริคอยู่กับได้ไปเขียนเลขศูนย์สามตัวไม่เขียนเลขหนึ่งผิดทันทีเลยศูนย์สามตัวหมายถึงว่ามีเลขหนึ่งด้วยมันคือ หนึ่งพัน มีศูนย์สองตัวมีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าด้วยมันคือหนึ่งร้อยมีศูนย์หนึ่งตัวมันมีเลขหนึ่งด้วยมันคือ ส่วนสิบนะครับ วันนี้พยายามคลิปวิดีโอไม่เกินสิบนาทีครับไม่ต้องงงนะครับไม่ต้องอยากไม่อยากให้เครียด ในการเรียนอยู่ในกับหน้าจอโทรศัพท์มากจนเกินไปนะครับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการเขียนจำนวนคละ ให้อยู่ในรูปของ อะไรครับทศนิยมได้ ให้ สามารถจากทศนิยมแปลงกลับไปเขียนในรูปของ เศษส่วนได้ อันนี้ไม่น่ายาก ยากตรงจำนวนคละแปลงให้เป็นทศนิยม นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ เพื่ออะไรบ้างครับ หนึ่ง นักเรียนสามารถเขียนจำนวนคละที่ตัวส่วนไม่เป็นตัวประกอบของ สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมได้ พูดง่ายๆคือแปลงจากจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนให้ได้ก่อน เป็นเศษส่วน สิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน แล้วเขียนในรูปของทศนิยมได้ หลังจากนั้นนะครับ เขียนทศนิยมกลับมาในรูปของจำนวนคละได้ ลองดูนะ ลองดูนะ ลองดู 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 อ้าว มาลองดูพร้อมกันเลย นะครับ มาลองดูพร้อมกันเลยนี่แหละ <coughs> ลองดูครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง เจ็ด เศษหนึ่งส่วนสองครูกั๊บครับ เราต้องการเขียนให้ จำนวนคละเนี่ยให้อยู่ในรูปของทศนิยมให้ได้ เราจะทำยังไงดีครับครูกั๊บเจอจำนวนคละนะครับครูกั๊บสอนเทคนิคพวกนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เสมอ เพราะมันจะเกี่ยวโยงกัน มีเทคนิคหลายวิธีในการทำก็จริงนะครับ แต่วิธีการนี้เป็นวิธีการเบสิกพื้นฐานที่ง่ายดายที่สุด เจอจำนวนคละแปลงให้มันเป็น เศษเกิน นำตัวส่วนคูณ ตัวเลข บวกกับตัวเศษตัวส่วนตัวเดิมคือ สอง ครับครู สองคูณเจ็ดเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบพร้อมกันตอบให้ลั่นบ้าน ตอบให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าตกใจ สอง เจ็ด สิบสี่ บวกหนึ่ง สิบห้า ใช่ไหม ส่วนด้วย สอง ครูกั๊บครับ จบแล้วครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เป็นเศษเกินอย่างที่ครูกั๊บว่าแล้วครับ ถูกต้องครับ แต่คุณต้องไม่ลืม เรื่องที่สาม บทที่สาม ที่เราเรียนคือเรื่องของ ทศนิยม ครูกั๊บบอกว่านักเรียนพยายามทำให้ตัวส่วนเป็นส่วนสิบให้ได้ ทำตัวส่วนเป็นส่วนร้อยให้ได้ และทำให้ตัวส่วนเป็นส่วนพันให้ได้ ทุกอย่างจะจบจะง่ายจะได้มากๆ มาดูกันครับ ครูเศษสิบห้าส่วนสอง โอ้โห โคตรง่ายเลย เพราะว่าสองอ่ะ มันคูณอะไรได้สิบ สองคูณห้าครับ ก็ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วนไงครับครู ถูกไหมครับ ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วน ซึ่งตัวส่วนเนี่ยเราต้องการให้มันเป็นส่วนสิบอยู่แล้ว สิบห้าคูณห้าครับ ท่องสูตรคูณได้แล้วไป ท่องสูตรคูณไม่ได้ คูณทีละตัว ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทด สอง ห้า หนึ่ง ห้า บวกสองเป็นเจ็ด ครูครับ เศษเจ็ดสิบห้าส่วนสิบ ทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก เขียนตัวเศษทิ้งไว้ แล้วทำให้เป็นทศนิยม มีศูนย์หนึ่งตัวทศนิยม หนึ่งตำแหน่งครับครู จบแล้ว ตอบ ครูครับทำเหมือนมันง่ายจังเลยครับ ทำทุกอย่างมันง่ายขนาดนั้นเหรอครับใช่ครับทำทุกอย่างง่ายแบบนี้แหละครับ นะครับมาดูต่อครับสองเศษสิบสี่ ส่วน สามสิบห้า ครูครับครับเรา ครูครับหนูผมช่วยหนูหนูช่วยครูทำครับครูครับก็แค่เอาสามสิบห้าครับครูครับมาคูณกับ สองครับครูครับแล้วเอาไปบวกกับ สิบสี่ไงครับครูครับส่วนตัวส่วนคือตัวเดิมครับครูครับมันคือส่วนสามสิบห้าไงครูครับ ครูครับสอนพวกหนูแล้วครับทำในวงเล็บก่อนสามสิบห้าคูณสองคำว่าสองคูณก็คืออะไรครับสองเท่าของสามสิบห้าคือเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบไงครับครูครับ หนูได้มาแล้วค่ะครูครับ ในวงเล็บเนี่ยหนูได้มาแล้วค่ะครูครับหนูได้เจ็ดสิบมาแล้วค่ะครูครับ เจ็ดสิบบวกสิบสี่เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน ศูนย์บวกสี่เป็น สี่ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดส่วน สามสิบห้า ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ครูกราฟครับ ครูกราฟขา อืม ตอนนี้หนูได้เป็นเศษเกินแล้วค่ะแต่ว่าครูกราฟเคยบอกหนูว่าถ้ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยอย่าเพิ่งทำเลยนะครับเราต้องมาคิดหาวิธีสิแม่สองหารไม่ลงตัวแน่แม่สาม สามหนึ่งสามสามห้าไม่มีละแม่สี่ไม่ใช่เลขคู่ไม่มีแม่ห้าไม่ได้เพราะว่าตัวบนเป็นคู่ตัวล่างเป็นคี่แม่หกก็ไม่น่าจะได้ หกอะไรสามห้าไม่มีแม่เจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้าอ่ามาดูครับครูกราฟขออนุญาตใช้ตรงนี้ในการคิด แปดสิบสี่ หารด้วยเจ็ด สามสิบห้าเนี่ยหารด้วยเจ็ดลงตัวอยู่แล้วเพราะเราท่องสูตรคูณอะไรเจอ แม่เจ็ดเจอเจ็ดห้าสามสิบห้าถูกปะ เจ็ดอะไรที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบสี่อ๋อมีสี่สูตรคูณ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสิบได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ห้าสูตรคูณเจอถูกไหมเจ็ดสิบสอง กับเจ็ดห้า ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นจากเศษแปดสิบสี่ส่วนสามสิบห้าเป็นเศษสิบสองส่วน ห้า ห้าคูณได้สิบแล้วลูกเราต้องการทำให้ตัวส่วนเป็นสิบเป็นร้อยหรือเป็นพันห้าคูณสองก็ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วนสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ไงครูโคตรง่ายเลยห้าคูณสองเป็นสิบไงครู ยี่สิบสี่ครูเขียนร้อยไปเลยตัวล่างเป็นส่วนสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งไงครูจบแล้วโหครูง่ายเกิน ถูกไหมครับ ดูต่อ อีกสักหนึ่งตัวอย่าง สอง เอ่อไม่สองแล้วดิเปลี่ยนใหม่บ้างครูจะสองอะไรนักหนาล่ะ อืม อย่างนี้แล้วกัน สี่เศษแปดส่วน สามสิบสอง เอาอะไรจากจำนวนคละแปลงเป็นเศษเกินครับสามสิบสองคูณ สี่บวก แปดส่วนด้วย สามสิบสองเอาช่วยกันคิดนะครับตัวบนเท่าไหร่ตัวส่วนเนี่ยได้สามสิบสองอยู่แล้ว ช่วยกันคิดครับ สามสิบสองคูณสี่เป็นเท่าไหร่ลูกช่วยกันคิดให้เวลาคิดหนึ่งนาทีครับ ช่วยกันครับช่วยเวลาคิดหนึ่งนาทีครับ ติ๊กตอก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  เท่าไหร่ช่วยกันคิดครับสามสิบสองคูณสี่เท่าไหร่ลูก สามสิบสองคูณสี่ครับทุกคน สามสิบสองคูณสี่เป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดใช่ไหมสี่สองแปดสี่สามสิบสองบวกอีกแปดเป็นเท่าไหร่ เป็นหกทดหนึ่ง เป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกส่วนสองครับครู ถูกไหมครับ ใช่ไหม ลงท้ายด้วยหกกับลงท้ายด้วยสอง ส่วนคุณแม่รายหารลงแน่นอน แม่สองให้ครูครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยสามสิบหกคือเท่าไหร่ หกสิบแปดครับครู ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครึ่งหนึ่งของสามสิบสองคือเท่าไหร่ สิบหกครับครู ถูกไหมครับ ต่อโอ้ยลงลงท้ายด้วยแปดกับหกอยู่ส่วนคุณแม่อะไรเจอแม่สองครึ่งหนึ่งของหกสิบแปดคือเท่าไหร่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง แปด สิบหก ถูกไหมครับ ครูสูตรคูณแม่อะไรสี่กับแปด ลงท้ายสี่กับแปดสูตรคูณแม่สองครึ่งหนึ่งของสามสิบสี่คือ สิบเจ็ดไงครูครึ่งหนึ่งของแปดคือ สี่ไงครูถูกไหมครับเหลือนี่นี่แล้วครับเหลือเท่านี้แล้วครับครูสี่คูณอะไรได้สิบมันไม่มีอ่ะ ไม่มีก็ไปดูหนึ่งร้อยครับลูก สี่คูณได้หนึ่งร้อยลูก สี่คูณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยก็ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้ง ส่วนอ่ะช่วยกันคิดตัวบนตัวเศษเป็นหนึ่งร้อยแน่นอนละ เอ้ยขอโทษตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยแน่นอนละ ถูกไหมครับ หนึ่งสิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ครับช่วยกันคิด <coughs> ให้เวลาครับ ให้เวลา <coughs> ก็ให้เวลาครับ ไม่เป็นไรรอได้ เท่าไหร่ครับคูณแล้ว สี่ร้อย ยี่สิบห้าครูกราฟครับผมคิดได้ตั้งนานแล้วครับผมใช้เครื่องคิดเลขครับไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่เศษสี่ร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับลูก คือทศนิยมสองตำแหน่งครับครูจบครับทำให้เป็นสองตำแหน่งให้ได้ จบแล้วครับการทำให้จำนวนคละกลายเป็นทศนิยมนะครับเพิ่มขั้นตอนมาแค่ขั้นตอนเดียวเลยจริงๆมันคือการที่ทำให้อะไร แปลงจำนวนคละเหล่านี้ให้เป็นอะไรให้ได้เศษเกินให้ได้หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องวิธีการเมื่อวันจันทร์กับวันอังคารเลย ถูกไหมลูก นะครับก็คือตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนแล้วก็ทำให้ตัวส่วนเป็นอะไรให้ได้เป็นสิบเป็นหนึ่งร้อยหรือเป็น หนึ่งพัน เพราะถ้าเป็นส่วนสิบคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งส่วนร้อยคือทศนิยมสองตำแหน่งและส่วน หนึ่งพัน คือทศนิยมสามตำแหน่งใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอ่า นะครับถ้าทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนก็จะมองได้อย่างง่ายดายแล้วล่ะ ถูกไหมเอ่ย เห็นไหมเห็นเนาะครบเนาะใช่ไหมครับ เออ ครูมันก็ไม่ได้ยากใช่มันไม่ได้ยากนะครับเราเราต้องพยายามฝึกฝนดูอีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะครับสอนทีเดียวเลยนะครับวันนี้ สอนทีเดียวเลยนะครับวันนี้สมมุติว่า อ่าทีนี้จะให้เปลี่ยนเป็นอะไรครับให้เขียน แปลงกลับให้ได้นะครับ เขียน ทศนิยม ที่กำหนดให้นะครับ ให้อยู่ในรูปของ จำนวนคละเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำอะไรนักเรียนจะต้องดูโจทย์ให้ดีว่าเขาสั่งอะไร นะครับขอสองตัวอย่างแล้วกันนะครับง่ายๆ สอง จุดแปดห้า ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับลูก จุดแปดห้าทศนิยมสองตำแหน่งมีศูนย์ สองตัวตัวเศษเขียน เหมือนเดิม ใช่ไหมครับครูครับมันเป็นเศษเศษเกินครับใช่ครับเพราะโจทย์เขาต้องการให้เราทำเป็นอะไร จำนวนคละนั่นเองถูกไหมครับเมื่อทำให้เป็นจำนวนคละก่อนจะทำเป็นจำนวนคละจริงๆแล้วมาทำได้เลยทำได้เลยก็ได้อ่ะทำเลยก็คือนำอะไร นำตัวเศษมาตั้งหารด้วยตัว ส่วน หนึ่งร้อยหาอะไรหารได้สองไม่มีให้แปดไม่มี หนึ่งร้อยอะไรได้สองร้อยแปดสิบห้าไม่มีหรอกมีแค่ใกล้เคียงสุดคือหนึ่งร้อยคูณสองได้ สองร้อยลบแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ลูก แปดสิบห้าเพราะฉะนั้นได้แล้วคำตอบคือสองเศษแปดสิบห้าส่วน หนึ่งร้อย นะครับความจริงเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว ฟังให้ดีนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้ว แต่ ยังไม่ถูกที่สุด นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับตัวสองด้านหน้าจำนวนคละด้านหน้านะครับเราทำอะไรเขาไม่ได้แล้วแต่เศษแปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยถ้าเรามองดีๆมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับ เราทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เพราะมันลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์สูตรคูณแม่อะไรลูก สูตรคูณแม่ห้าไงครูห้า หนึ่งได้ห้าเหลือเศษสาม ห้า เจ็ดได้สามสิบห้าข้างล่างห้า สอง สิบไงครู ใส่ศูนย์เพราะห้าคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นจากเศษ แปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเป็นเศษสิบเจ็ดส่วน ยี่สิบคำตอบคือสองเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบถามว่าใครตอบข้อนี้ตรงนี้แล้วถูกไหมถูกแต่ยังไม่ถูกที่สุด โอเคนะ อีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้ง่าย หนึ่งจุดเก้าห้า ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับลูก ทศนิยมกี่ตำแหน่งทศนิยมสองตำแหน่งครับครูมันคือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อยครับครู จบแล้ว ถูกไหมครับ ทำให้จำนวนคละกลายเป็น ขอโทษจำให้เศษเกินเป็นจำนวนคละก็คือตั้งหาร หนึ่งร้อยได้หนึ่งไม่มีหนึ่งร้อยได้เก้าไม่มีหนึ่งร้อยหนึ่งได้หนึ่งร้อย เพราะมันเกินอ่ะ เหลือเศษเท่านี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นจากเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยกลายเป็นเศษกลายเป็นหนึ่งเศษเก้าสิบห้าส่วน หนึ่งร้อยตอบแบบนี้ถูกต้องแล้วแต่ยังถูกต้องไม่ที่สุดถูกต้องที่สุดต้องตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำให้ได้ลงท้ายด้วยห้ากับลงท้ายด้วยสิบเรารู้อยู่แล้วว่าห้าคูณได้ยี่สิบเอ้ยห้าคูณได้หนึ่งร้อย ห้าคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อย ถูกไหม และห้าคูณได้เก้าสิบห้าล่ะหารไปแค่ห้าไม่ต้องคิดเลยห้าคูณสิบเก้า ถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดตอบบรรทัดนี้ ตั้งแต่แรกตอบตอบถูกไหมถูกเหมือนกันแต่ยังไม่ถูกที่สุดถูกไหมครับเวลานักเรียนไปเจอข้อสอบสอบเข้านักเรียนไปเจอข้อสอบคัดเลือกอะไรก็แล้วแต่นะครับเรา อาจจะไม่เจอตัวเลือกด้านบน เราจะเจอตัวเลือกด้านล่างสุดแล้วเราจะงงว่ามันมาจากไหน นะครับสรุปบทเรียนกันสักหน่อยในวันนี้นะครับการทำจำนวนคละให้เป็นทศนิยมก็เพียงแค่เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นอะไรเป็นเศษเกินหลังจากนั้นก็ทำให้ตัวส่วนเป็นสิบเป็นหนึ่งร้อยหรือเป็น หนึ่งพัน อย่าลืมตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนจะทำง่าย ถูกไหมครับและถ้าสมมติจากทศนิยมจะทำให้เป็นจำนวนคละทำไงครูทำวิธีเดิมเดียวกับทำให้ทศนิยมเป็นเศษส่วนเพียงแต่หลังจากเป็นเศษส่วนแล้วเราก็แปลงกลับให้เป็นจำนวนคละด้วยวันนี้มีการบ้านนะครับวันนี้มีการบ้านค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับ มีประมาณ สิบสอง ข้อจะให้ทำจากจำนวนคละเป็นเศษส่วนเนี่ยเป็นทศนิยมเนี่ยหกข้อ แล้วก็จากจำนวนจากทศนิยมให้เป็นจำนวนคละอีก หก ข้อนะครับ เป็นการบ้าน เพราะว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีวิชาคณิตศาสตร์นะครับ พรุ่งนี้พฤหัสไม่มีวิชาคณิตศาสตร์ มีอีกทีวันศุกร์ โอเคนะ ครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ